ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับช่องวิสรรพาขมนะครับมื้อนี้ได้เมนูนะครับ หัวแพะครับอยากลองแพะแพะครับ มาสิบแสบเหมือนกันครับพี่น้อง กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเนี่ย สวยบักง่ายเลยนะครับ นี่ของหมักอยู่นี่ ฝากแพะไว้ก่อน ลองมึงเลยคำแรก ได้ได้ครับ ลาดลงไป อืม เด็ดเด็ดเลย โอ้น้ำจิ้มเผ็ดครับ ต้มไปเปื่อยๆเลยนะครับเนี่ย ลองกับข้าวเหนียวบ้าง เผ็ด มึง มา เอาลอง ของแท้บ้างนะครับ เรียกน้ำย่อยก่อน เรียกความอร่อยอ่ะ เอายอดให้เสียว เอาต้นดี เอายอดหรือเอาต้นดี จับยอดไปก่อนครับยอดก็จะได้ขึ้นสูงหลายๆ อืม อืม ตามด้วยต้น อืม อืม เอาดังเลยครับเนี่ย เทิงได้ยอดเทิงได้ดังแบบนี้ กัดดังเลย อืม เปื่อยๆเลยครับ ต้มไป เปื่อยๆเลย อืม นี่ครับ อืม บ่มีกลิ่นเลยนะครับต้มใส่เครื่องหลาย หอมอยู่ หอมนัว อืม ครับลีน ยังฮ้อนอยู่ครับ คือไดโนเสาร์เนาะ
Wow.
ครับลีน อืม ฮ้อนอยู่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่งต้มใหม่ๆมันค่อยนี่ เดี๋ยวว่าบ่มีมีดอีกเอามีดมานำอยู่ครับ อืม นี่จ่าชาติแนะนำมานะครับ ว่าจัดหัวแพะนะ จัดให้เรือจ่าชาติมาแซ่บๆนำกันเฮา เดี๋ยวพาแซ่บบ่ละเผ็ด เพิ่มอีกจักหน่อยครับ เพิ่มยอด ตามด้วยต้น อืม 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 นัวครับ ลิ้นแซ่บดีครับ แน่นๆดี ดีออกจักหน่อยครับ เพราะหม่องนี้มัน บ่ค่อยเป็นตา นี่ปานใด ปาดออกจักหน่อยนะครับ อืม โอ้ สิบนิ้วเลย ครับเสียงนกฮ้อง อืม อืมข้างในอะ โอ้ย เนื้อ ต้มจนเปื่อยครับ กระดูก มันกระดูกเปื่อยแล้วหมดครับมึง แกะก็ได้สบายเลยครับ นิดเดียว เกือบมันออก ได้คิดว่าหมานะครับบ่แม่นหมานะครับ หัวแพะครับ หัวหมาผมหมาผมบ่กินครับ เนื้อเปื่อยๆเลยครับเนี่ย คักเลยลอกออกมา จัดข้างมันนี่ เลยข้างดีๆ <laughs> มันเปื่อยครับบ่ต้องใช้มีดมันเปื่อย อืม นี่ก็ ฝากไว้ด้วยเมนู ต้มหัวแพะนะครับเนี่ยหัวแพะแซ่บๆเลยครับกินกับบอระเพ็ด ผมอำลำเข้ากันแซ่บครับผม ฝากเมนู นี่ไว้ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผมอ่า ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นกำลังใจให้วิสรรพาขมแล้วครับผม ครับสวัสดีครับ